โรงพยาบาลนครธน เดินหน้าตอกย้ำวิสัยทัศน์ มุ่งมั่นสู่ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ตามมาตรฐานสากล จัดงาน โรงพยาบาลนครธน อยู่เคียงข้างทุกช่วงเวลาของชีวิต มหกรรมสุขภาพและความงาม 2024 โชว์ศักยภาพและความพร้อมของศูนย์การแพทย์ต่างๆ ที่ให้บุคลากรให้บริการดูแลรักษาครบทุกช่วงวัย ด้วยทีมบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความชำนาญเฉพาะทาง และนวัตกรรมการรักษาที่ทันสมัย พร้อมจัดโปรแกรมตรวจสุขภาพและความงาม ลดสูงสุดกว่า 70% ภายในงานได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ญาณเดช ทองสิมา ประธานกรรมการบริษัทโรงพยาบาลนครธน จำกัด พร้อมด้วยครอบครัวสุขสันต์ คุณกาย รัชชานนท์ คุณฮารุ สุประกอบ และลูกๆ จอมพลังสามยอดกุมาร น้องคิริน น้องไนร่า และน้องเอเดน พร้อมคุณยายมาร่วมพูดคุยเรื่องการดูแลสุขภาพของคนในครอบครัว นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอีกมากมายหลากหลาย อาทิ ตรวจสุขภาพเฉพาะทางไม่เสียค่าใช้จ่ายจำนวนจำกัด เสวนาโดยแพทย์เฉพาะทางและดารารับเชิญ ที่จะมาร่วมพูดคุยถึงการดูแลสุขภาพของแต่ละช่วงวัย โดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 เมษายน 2567 เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ ลานลิฟต์แก้วชั้น 1 เซ็นทรัลพระราม 2
ครับ คือโรงพยาบาลเราตั้งอยู่พระราม 2 ก่อนที่จะเชิญเซ็นทรัลพระราม 2 มาเป็นเพื่อนบ้านนะครับ เราก็โตมาด้วยกัน แต่ว่าถึงแม้ว่าเซ็นทรัลพระราม 2 จะมีลูกค้ามาวันหนึ่งหลายหมื่น แต่หลายคนที่มาจากต่างจังหวัด หรือแม้กระทั่งปริมณฑลของบางขุนเทียน ก็อาจจะยังไม่เคยไปที่โรงพยาบาล เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าถ้าเรานำโรงพยาบาลส่วนย่อย เอามาวางไว้ที่เซ็นทรัล ก็จะเพิ่มการรับรู้ แล้วก็มาลองใช้บริการเป็นแพ็กเกจฟรี เป็นโครงการต่างๆนานาที่เรามีมากมาย เราหยิบยื่นความสะดวกสบายและผลิตภัณฑ์ของเราให้สู่พี่น้องประชาชนในย่านนี้ได้สัมผัสได้โดยง่าย อันนี้คือหลักนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาก็หลายอย่างครับ โรงพยาบาล 28 ปีก็มีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีแขนงสาขาที่ดูแลอภิบาลพี่น้องประชาชนเนี่ยครบถ้วน เพียงแต่ว่าในรอบ 4-5 ปีนี้เราก็ได้ลงทุนไปมากในเรื่องของศูนย์หัวใจนะครับ เรามีเครื่องไบเพลนซึ่งเป็นตัวที่ ตรวจสอบด้วยการฉีดสีแล้วก็สัมฤทธิ์ผลมาก แล้วก็สามารถที่จะได้ภาพเห็น สองระนาบในเครื่องเดียวกันในทีเดียวกัน ก็ทำให้คนไข้สะดวกสบายไม่ต้องพลิก ไม่ต้องอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บ อันนี้ก็เป็นศูนย์พระเอกของเราศูนย์หัวใจ แล้วก็อันที่สองที่ตามมาใกล้ๆกัน เครื่องตัวเดียวกันใช้ได้ก็คือ ศูนย์สมองและประสาท ตอนนี้คนเป็นกันมาก แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์เป็น ติดเตียงเยอะแยะนะครับ เราก็มีแผนก สมองและประสาทที่แข็งแรง มีแพทย์เฉพาะทางเชี่ยวชาญหลายคนเต็มเวลา ก็เป็นศูนย์ที่ พี่น้องย่านนี้ก็ได้อานิสงส์ในการที่จะรักษาเยียวยานะครับ ศูนย์ที่ 3 ก็เป็นศูนย์ GI นะครับ ก็คือระบบ ทางเดินอาหาร เราก็ครึ่งชั้นเลยของโรงพยาบาลหลายร้อยตารางเมตร สมบูรณ์แบบ ในจุดเดียว ตั้งแต่ล้างท้อง ตั้งแต่ตรวจ ตั้งแต่ ส่องกล้อง ตั้งแต่ รักษาเยียวยานะฮะตัด สิ่งที่แปลกปลอมอยู่ในลำไส้นั้น รักษาเยียวยาภายใน2-3 ชั่วโมงก็กลับบ้านได้ ไม่มีบาดเจ็บ ไม่มีเลือดออก อันนี้ก็เป็นศูนย์ที่ได้รับความนิยมมากนะครับ อีกอันหนึ่งต่อมาก็เป็นศูนย์ ที่เราจับมือกับ Gift Fertility นะครับ ก็คือคลินิกผู้มีบุตรยาก ปัจจุบันคนก็ไม่อยากมีบุตรนะครับ หรือลังเลหรือมีคนเดียวต่างๆ นานาเนี่ยนะครับ เราก็จับมือ เพราะว่าเราทำมาหลายปีแล้ว แต่กำลังเราคนเดียวผู้เชี่ยวชาญอาจจะน้อย ห้องเก็บ วิทยาศาสตร์ก็มีใหญ่โตห้องเย็นเยอะแยะนะฮะแต่ว่าเรายังใช้น้อย ตอนนี้เราจับมือกันเป็นหุ้นส่วนกันกำลังปรับปรุงศูนย์อยู่พื้นที่ใหญ่โต ก็จะทำศูนย์นี้ให้มีชีวิตชีวา แล้วก็รับใช้สังคมใหม่ ที่บางทีวันนี้ยังไม่พร้อมจะมีบุตร แต่เก็บเอาไว้อีกสัก2-3 ปี 5 ปี 8 ปี พร้อมเมื่อไหร่ก็มามีบุตรนะฮะมา ด้วยเทคโนโลยีที่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ 3-4 ปีมาเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าเราดูแลคนเยอะ และผลประกอบการก็ดีนะครับโควิดเนี่ยนะฮะเราก็มีเงินเหลือ เงินที่ได้มาก็ไปซื้อเครื่องจักรเครื่อง investigation แพงๆ อย่าง biplane นี่ก็หลายสิบล้าน แต่ละตัวก็หลายหลายสิบล้านทั้งนั้น นะฮะศูนย์ประสาทและสมองก็หลายตัว นะครับ ทุกอันเนี่ยต้องใช้เงิน ใช้บุคลากรที่มีคุณภาพมีประสบการณ์ แล้วเราก็ปรับปรุงศูนย์ให้สวยงาม ไม่ใช่โรงพยาบาลเป็นศูนย์สวยแบบนี้แหละครับ สวย สว่างไสวเย็นสบายนะครับก็เราก็ปรับปรุงไป นะครับ เต็มที่เพื่อ คืนกำไรให้แก่มวลชนทั้งหลายที่มาใช้ มีหน้าใหม่มาใช้เป็นแสนคน ไม่กำหนดพื้นที่แล้วเขาไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลใกล้บ้านแล้ว เขารู้จักเขาสะดวกเขาย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นตั้งนานแล้วเขาก็ยังมาเราอยู่บางทีมาจากชัยนาทก็มี มาจากสุวรรณภูมิก็มีมาจากบางใหญ่ก็มีเขาติดโรงพยาบาลเขาติดหมอเขาติดบริการ ที่เรา จริงใจที่ทำนะครับด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ คือซอฟต์พาวเวอร์ของเราก็คือว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะโรค ลงลึกนะครับ ดูแลอย่างเต็มที่เทคโนโลยีนำสมัย บวกด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ เราดีที่ไอ้สร้อยหลังนี่นะครับ ทุกคนที่นครธนนั้นดูแลคนไข้ดี จนกระทั่งบางคนเอามาเปรียบเทียบเลยว่า ต้องไปใช้อันที่มีแบรนด์เนมฝั่งนู้นมากๆไกลๆเนี่ยนะฮะ ไอ้ใกล้ๆบ้านกับเผลอๆจะดีกว่าด้วยซ้ำ นะฮะเพราะต้นทุนถูกกว่า และความตั้งใจของผู้บริหารและ staff มั่นคงกว่า เราไม่ได้ต้องการกำไรมโหฬารเราต้องการอยู่ได้ เพราะเราเป็น ครอบธุรกิจของครอบครัว แล้วก็เราก็ มีค่าเช่า มีตรงนี้ก็เป็นของเราเราก็ค่าเช่า แล้วก็เราก็ทำโรงพยาบาลได้เราทำโรงเรียนนานาชาติด้วยนะฮะเบสิสก็ประสบความสำเร็จ เราก็กำลังจะทำอีกหลายอย่าง ที่จะตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในย่านนี้ ซึ่งก็อพยพมาอยู่ย่านนี้มากขึ้นทุกวัน บางขุนเทียนบางบอนเป็นพื้นที่กว้างนะครับ มีคนอพยพเข้ามาอยู่ จากสัมพันธวงศ์จากป้อมปราบจากพระนครซึ่งไม่มีที่ นะครับ ก็มาอยู่ชานเมืองไอ้ที่จะได้ 50 ตารางวา 80 ตารางวา ก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ที่อื่นมันไม่มีแล้ว นอกจากหนองจอก ซึ่งอาจจะไกลมากไป นะครับ เราก็จะทำสิ่งนี้นะครับ สมาชิกใหม่บอกกล่าวกับผู้คนที่มาจับจ่ายใช้สอยที่ยังไม่เคยมารู้จักนครธนให้ได้รู้จัก ให้มาใช้บริการทดสอบอะไรเนี่ยนะหลายอย่างเนี่ยนะฟรี แล้วก็มีแพ็กเกจดีๆ ที่จะ offer ให้แก่ผู้มาใช้บริการนะครับ ก็เป็นการโปรโมชั่นแหละครับ ให้รู้จักเราแล้วก็ ถ้าได้มาเราสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะไม่ค่อยไปไหนแล้วครับ เพราะเรารักษาดี
อันนี้งานคุณหมอจัดถึงวันไหนถึงวันไหนคะอยากให้ฝากเชิญชวนนิดนึง
เราดูแล 3 วันนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่จะมี การเสวนาเข้มข้นนะครับ มีดารา มีอะไรต่างๆมาประกอบ เราระดมหมอมือหนึ่งของแต่ละศูนย์มา ให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชน และทำทั้ง 3 วันนะฮะวันศุกร์วันเสาร์สิ้นสุดวันอาทิตย์ ซึ่งจะมีคอนเสิร์ตเล็กๆด้วย โดยศิลปินที่มีชื่อเสียง